ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับหรือช่องทางไลน์นะครับ คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับมาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับหรือท่านใดสะดวกก็สามารถแอดไลน์จากเบอร์นี้ได้นะครับเป็นเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับชุดนี้นะครับก็เป็นงานสั่งทำนะครับลูกค้าสั่งไว้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เล่มแรกนะครับตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดปลาสร้อยนะครับ เป็นตัวไซส์เล็กนะครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับสันนะครับสันหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ คมกริบนะครับตัวนี้เปิดคมพร้อมใช้งานนะครับ เป็นไซส์เล็กนะครับ ด้านนะครับตัวนี้นะครับ ทั้งด้ามทั้งปอกเลยนะครับเป็นในส่วนของตัวด้าม พยุงนะครับ สวยงามนะครับ ขนาดไซส์เล็กนะครับ สวยงามนะครับทั้งด้ามทั้งปอกนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ ขนาดเล็กนะครับใส่กระเป๋าใส่ย่ามได้นะครับ ครับต่อไปเป็นในส่วนของตัวเล่มที่สองนะครับก็ยังเป็นในส่วนของตัวมีดปลาสร้อยนะครับแต่ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับความยาวใบมีดอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับสันนะครับ สันหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ด้วยกันทั้งหมดสามเล่มนะครับต้องการเป็นผิวเรียบนะครับหรือท่านไหน ต้องการที่จะเซาะร่องตีลายก็สามารถทำให้เพิ่มได้นะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ ชมกันชัดๆใกล้ๆนะครับ แน่นนะครับไม่หลุดนะครับ ใส่เข้าไปในกันเลยนะครับ ตัวปอกนะครับ ต่อไปนะครับเล่มที่สามนะครับตัวนี้เป็นเหน็บหลังตรงนะครับใบมีดยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับสันนะครับสันหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ เซาะร่องตีลายนะครับสวยงามนะครับ เหน็บหลังตรงนะครับตัวนี้นะครับ ครับทั้งด้ามทั้งปอกนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับก็เป็นในส่วนของตัวมีดปลาสร้อยนะครับแต่ตัวนี้นะครับความยาวใบมีดเก้านิ้วนะครับ เป็นแบบเรียบนะครับไม่เซาะร่องไม่ตีลายนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่เก้านิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับทั้งด้ามทั้งปอกนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ ไซส์ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ ครับสวยงามนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ